เช็คด่วน 5 สัญญาณอันตรายเป็นโรคหัวใจหรือไม่ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามกดใจเพื่อไม่พลาดสาระดีๆนะคะ เนื่องจากว่ามีคนที่มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ บริเวณใต้ลิ้นปี่แล้วมีโรคหัวใจค่ะ ซึ่งจะต้องสังเกตอาการทั้งหมด 5 อาการนี้ ถ้ามีอาการ 1 นะคะ มีเจ็บแน่นบริเวณใต้ลิ้นปี่ค่ะ 2 มีอาการบีบรัดแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรกดทับนะคะ 3. มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกร้าวไปที่สะบักหลังนะคะ และไหล่และกรามด้านซ้ายค่ะ 4. มีอาการใจสั่นเหนื่อยง่ายนะคะ แม้กระทั่งเวลาขึ้นบันไดหรืออาจจะไม่ได้ขึ้นบันไดหรือไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย หรือเวลานั่งเฉยๆแล้วมีอาการเหนื่อยมากขึ้นนะคะ ร่วมกับมีแน่นหน้าอกค่ะ 5 นะคะ มีอาการเหงื่อออกมากคล้ายจะเป็นลมนะคะ และมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกด้วยนะคะ ถ้ามีทั้งหมด 5 อาการนี้ควรจะต้องพบแพทย์โดยด่วนนะคะ เพื่อรับการรักษาโรคหัวใจนะคะ วินิจฉัยเรื่องเบื้องต้นนะคะ ว่าเรามีการเต้นของหัวใจนะคะ ที่ผิดจังหวะหรือไม่ อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดเลือดและอาจเสียชีวิตได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์